นาฏดุริยางคศิลป์ ยนต์ระบิน สืบศิลป์ถิ่นสยาม ราชมงคล เลื่องชื่อระบือนาม เทิดองค์สยามขัตติยนวมินทร์
อีกองค์หน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ สมเด็จพระเทพรัตน์ เปรื่องปราสาทศิลป์ อุปถัมภ์ค้ำชูคู่อาจิณ นำงานศิลป์ให้คงอยู่คู่ชาติไทย
นาฏดุริยางคศิลป์ ถิ่นเจนจบศาสตร์ศิลป์ ครบความรู้คู่สมัย
นาฏศิลป์สากล เลิศวิไล
ดุริยางค์ไทย แววหวานผสานทำนอง คีตศิลป์สากล แสนเสนาะ คีตศิลป์ไทย ไพเราะไม่เป็นสอง
ดนตรีสากล โดดเด่นไม่เป็นรอง
อีกหนึ่งร่วมทำนอง บรรเลงร้องดุริยางค์สากล
นาฏศิลป์ไทยช่างงามล้ำเลิศนัก ธำรงรักมรดกไทยในศักดิ์ศรี แหล่งเรียนรู้คู่ศิลป์ถิ่นธัญบุรี สถิตที่แหล่งสถานราชมงคล
นาฏดุริยางคศิลป์ แหล่งถิ่นศิลป์สถานในสกล สืบสานวัฒนธรรมไทยในสกล ราชมงคล นามนี้ศรีสง่า
พระคเนศเกศคชา สง่าแสน สร้างเป็นแกนชูชุบ อุปถัมภ์ชนกราบไหว้คารวะ อยู่ประจำ ทวยเทพนำศิลปา บูชาครู
ดอกลานเจ้าด
ค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงและคณะผู้วิจัยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ค่ะการแสดงในวันนี้นะคะคุณต้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอีกก้าวหนึ่งของพวกเรา
ครับคุณติ๊ก ใช่ครับ
นักศึกษาชั้นปีที่ 4 ของเรานะคะคุณต้น
ครับถือว่าทุกชุดการแสดงมีความสวยงามมากเลยนะครับคุณติ๊กในวันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะและยังมีความหลากหลายนะคะทางซึ่งคณะของเรานะคะ
ครับ
ภาควิชานาฏดุริยางคศิลป์เนี่ยไม่ใช่มีแค่นาฏศิลป์อย่างเดียว
ครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีนาฏศิลป์สากล
ครับ
ดุริยางค์ไทยดุริยางค์สากลและก็ยังมีคีตศิลป์ไทยคีตศิลป์สากลอีกด้วยใช่ไหมคะคุณต้น
ครับ ครับ ครับใช่ครับคุณติ๊ก
ค่ะ ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะขอเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์คำรณสุนทรานนท์มอบของที่ระลึกให้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์อริยาสุอังควาทินรองคณบดีฝ่ายบริหารและวางแผนคณะศิลปกรรมศาสตร์ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับและในลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์อริยาสุอังควาทินรองคณบดีฝ่ายบริหารและวางแผนคณะศิลปกรรมศาสตร์มอบของที่ระลึกให้แก่ผู้เชี่ยวชาญและคณาจารย์ตามรายนามดังต่อไปนี้ครับ ดร.สุวรรณีชลานุเคราะห์ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ไทยปีพุทธศักราช 2533 ดร.นพรัตน์หวังในธรรมศิลปินแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปีพุทธศักราช 2536 อาจารย์สมานน้อยนิดผู้เชี่ยวชาญการสอนดุริยางค์ไทยวิทยาลัยนาฏศิลป์ อาจารย์วันธนีม่วงบุญนักวิชาการละครและดนตรีทรงคุณวุฒิสำนักการสังคีต ดร.กิติมศักดิ์ชวลิตสุนทรานนท์นักวิชาการละครและดนตรีเชี่ยวชาญสำนักการสังคีต อาจารย์ธีรพลน้อยนิดผู้เชี่ยวชาญการสอนดุริยางค์ไทยวิทยาลัยนาฏศิลป์ผู้ช่วยศาสตราจารย์คำรณสุนทรานนท์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รจนาสุนทรานนท์ อาจารย์ชัยวัฒน์ชาวรัตนะ ดร.สุภาสิรีปิยพิพัฒน์ ดร.ถาวรดาจันทนสุด อาจารย์บรรทม น่วมสิริ รองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษา อาจารย์มาโนช บุญทองเล็ก หัวหน้าภาควิชานาฏดุริยางคศิลป์ อาจารย์ณัฐนันท์ จันนินวงศ์ อาจารย์บุญสืบ เรืองนนท์ อาจารย์เอกสิทธิ์ พานิชเจริญ อาจารย์สมาพร กุญแจทอง อาจารย์ธีระ แถบสิงห์ อาจารย์โสรส มงคลประเสริฐ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ ชุ่มเย็น อาจารย์สุชีรา อินทโชติ อาจารย์ศิรดา พานิชอำนวย อาจารย์ประฉัตร กลิ่นบางพูด อาจารย์วีระ บัวงาม อาจารย์ธนพร ภูลมูล อาจารย์ประวิทย์ ฤทธิบูรณ์ อาจารย์อาทิตยา เงินแดง อาจารย์สวทา เสนามนตรี อาจารย์เอราวิน กลิ่นสาโรจน์ และสำนักงานวิทยบริการ
ยนต์ระบิน สืบศิลป์ถิ่นสยาม ราชมงคล เลื่องชื่อระบือนาม เทิดองค์สยามขัตติยนวมินทร์
อีกองค์หน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ สมเด็จพระเทพรัตน์ เปรื่องปราสาทศิลป์ อุปถัมภ์ค้ำชูคู่อาจิณ นำงานศิลป์ให้คงอยู่คู่ชาติไทย
นาฏดุริยางคศิลป์ ถิ่นเจนจบศาสตร์ศิลป์ ครบความรู้คู่สมัย
นาฏศิลป์สากล เลิศวิไล
ดุริยางค์ไทย แววหวานผสานทำนอง คีตศิลป์สากล แสนเสนาะ คีตศิลป์ไทย ไพเราะไม่เป็นสอง
ดนตรีสากล โดดเด่นไม่เป็นรอง
อีกหนึ่งร่วมทำนอง บรรเลงร้องดุริยางค์สากล นาฏศิลป์ไทยช่างงามล้ำเลิศนัก ธำรงรักมรดกไทยในศักดิ์ศรี แหล่งเรียนรู้คู่ศิลป์ถิ่นธัญบุรี สถิต แหล่งสถานราชมงคล
ครับขอกราบเรียนเชิญสำนักวิทยาบริการรับของที่ระลึกจาก
แหล่งถิ่นศิลป์สถานในสกล สืบสานวัฒนธรรมไทยในสกล ราชมงคล นามนี้สีสง่า
ครับขอเรียนเชิญสำนักวิทยาบริการรับของที่ระลึกจากท่านอาจารย์ด้วยครับ
เกตคชา สง่าแสน สร้างเป็นแกนชูชุบ อุปถัมภ์ชนกราบไหว้คารวะ อยู่ประจำทวยเทพนำศิลปา บูชาครู
ครับในลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อริยาสุอังควาทินรองคณบดีฝ่ายบริหารและวางแผนคณะศิลปกรรมศาสตร์ขึ้นกล่าวปิดโครงการจัดนิทรรศการผลงานการแสดงด้านนาฏศิลป์ดนตรีประจำปีการศึกษา 2556 บนเวทีเลยครับขอกราบเรียนเชิญครับ
มทรธัญบุรี มีครบครัน
เรียนท่านผู้เชี่ยวชาญผู้บริหารคณาจารย์และสวัสดีนักศึกษาทุกคน ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญให้กล่าวปิดโครงการจัดนิทรรศการแสดงผลงานด้านนาฏศิลป์ดนตรีประจำปีการศึกษา 2556 ในครั้งนี้ ซึ่งเป็นโครงการที่ดีเนื่องจากเป็นการแสดงศักยภาพของนักศึกษา สาขานาฏศิลป์และดนตรีภาควิชานาฏดุริยางคศิลป์คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีในเชิงประจักษ์ โดยการบูรณาการสรรพวิชาที่ได้เรียนรู้มาตลอดทั้ง 4 ปี อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ให้แก่นักศึกษาภาควิชานาฏดุริยางคศิลป์ในเรื่องจิตอาสา ส่งเสริมสัมพันธภาพระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง และนักศึกษาเพื่อนร่วมรุ่นในคณะต่างๆจากการนำเสนอชุดการแสดงทั้งเชิงวิชาการ และศิลปะการแสดงระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2557 นี้ กล่าวได้ว่าเป็นผลงานศิลปนิพนธ์และกิจกรรมการแสดง ที่มีคุณค่าในเชิงอนุรักษ์ และสร้างสรรค์ด้านนาฏศิลป์และดนตรี และเป็นความภาคภูมิใจของคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรี ดิฉันขอขอบคุณ ท่านผู้เชี่ยวชาญ ผู้บริหารและคณาจารย์ที่ได้ปลูกฝังความรู้ และทักษะด้านศิลปะการแสดงด้วยตนเอง ซึ่งกล่าวได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่มีค่ายิ่ง อันจะนำไปสู่การประกอบวิชาชีพครูในอนาคต ดิฉันขออัญเชิญอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ครูเทพเจ้า พระพิฆเนศโปรดดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอกล่าวปิดโครงการจัดนิทรรศการ ผลงานการแสดงนาฏศิลป์ดนตรี ประจำปีการศึกษา 2556 ณ บัดนี้ สวัสดีค่ะ
นาฏดุริยางคศิลป์ ยนต์ระบิน สืบศิลป์ถิ่นสยาม
ครับขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อริยาสุอังควาทิน รองคณบดีฝ่ายบริหารและวางแผนคณะศิลปกรรมศาสตร์ มาณโอกาสนี้ด้วยครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้เชี่ยวชาญ คณาจารย์ ร่วมถ่ายรูปกับผู้แสดงและคณะผู้วิจัย ขอกราบเรียนเชิญครับ
สมเด็จพระเทพรัตน์เปรื่องปราสาทศิลป์ อุปถัมภ์ค้ำชูคู่อาจิน นำงานศิลป์ให้คงอยู่คู่ชาติไทย
ครับสำหรับการจัดโครงการในครั้งนี้ ทางคณะผู้จัดต้องขอขอบพระคุณ ผู้เชี่ยวชาญและคณาจารย์ รวมถึงทีมงานทุกๆท่าน ที่อำนวยความสะดวกตลอดจนการจัดโครงการในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยครับ
ดุริยางค์ไทย แววหวานผสานทำนอง คีตศิลป์สากล แสนสนอ คีตศิลป์ไทยไพเราะไม่เป็นสอง
ดนตรีสากล โดดเด่นไม่เป็นรอง
อีกหนึ่งร่วมทำนองบรรเลงร้องดุริยางค์สากล นาฏศิลป์ไทยช่างงามล้ำเลิศนัก ถ รงรักมรดกไทยในศักดิ์ศรี แหล่งเรียนรู้คู่ศิลป์ถิ่นธัญบุร
ครับคุณติ๊กครับและสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนี ก็หมดหน้าที่ในการดำเนินรายการการจัดโครงการจัดนิทรรศการผลงานการแสดงด้านนาฏศิลป์ดนตรีประจำปีการศึกษา
ค่ะ
2556 เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานในสกล สืบสานวัฒนธรรมไทยในสกล ราชมงคล นามนี้ศรีสง่า
พระคเนศเกศคชา สง่าแสน สร้างเป็นแกนชูชุบ อุปถัมภ์ ชนกราบไหว้คารวะ อยู่ประจำทวยเทพนำศิลปาบูชาครู
ดอกลานเจ้าดอก ปทุมบานเราเริงสำนานเพราะงานด้านดนตรี
เอ่ยดอกเอ่ยเจ้าดอก จงกล มทรธัญบุรีมีครบ ครัน
ฮัลโหล ครับ แจ้งปี 4ทุกท่านทราบนะครับ หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับพาน้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะครับมาช่วยเก็บสถานที่นะครับคืนนี้เราจะเก็บให้เสร็จนะครับยกเว้นเก้าอี้นะฮะเก้าอี้เรียง10ตัวนะครับนำไว้ด้านข้างตึกอธิการนะครับต่อจากเต็นท์นะฮะที่เราจัดบอร์ดนะครับ เข้าใจกันนะครับ ใครอย่าหนีนะครับเดี๋ยวผมจะบอกแม่อ้นนะฮะ ห้ามหนีนะฮะ ทุกคนนะครับช่วยกันทุกคนนะครับ ถ้าใครว่างๆก็เก็บเก้าอี้ได้เลยนะครับและเดี๋ยวเราจะมี ถ่ายซ่อมอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ขอความกรุณาถ้าถ่ายรูปอะไรเสร็จแล้วก็ขอเวทีจะได้ไม่ดึกนะฮะ เดี๋ยวเราจะซ่อมอีกหนึ่งซ่อมหนึ่งกลุ่มนะครับ นะฮะตีลีลา อารยชนนะครับ นะฮะ ครับแจ้งให้ทราบครับข่าวดีฮะแม่จะอยู่เช็คชื่อกับเราด้วยนะครับ
นาฏดุริยางคศิลป์ ถิ่นเจนจบศาสตร์ศิลป์ครบความรู้คู่สมัย นาฏศิลป์สากล เลิศวิไล
ดุริยางค์ไทยแววหวานผสานทำนอง คีตศิลป์สากล แสนสนอ คีตศิลป์ไทยไพเราะไม่เป็นสอง
ดนตรีสากล โดดเด่นไม่เป็นรอง
อีกหนึ่งร่วมทำนองบรรเลงร้องดุริยางค์สากล
นาฏศิลป์ไทยช่างงามล้ำเลิศนัก ธำรงรักมรดกไทยในศักดิ์ศรี แหล่งเรียนรู้คู่ศิลป์ถิ่นธัญบุรี สถิตที่แหล่งสถานราชมงคล
แหล่งเรียนรู้คู่ศิลป์ถิ่นธัญบุรี สถิตที่แหล่งสถานราชมงคล